สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องนะสิพาเจ้ากินส้มจ้ามื้อนี้ได้บักม่วงมาบักม่วงน้ำดอกไม้หน่วยบักใหญ่เลยจ้า อันนี้แก้วปลาแดกจ้า ใส่กุ้งแห้งพร้อมพุ่นน่ะกุ้งตัวบักใหญ่เลยซื้อมาจากร้านเกาหลี บักม่วงก็หน่วยใหญ่คักว่ะโอ้ย คือมีแต่แนวแซ่บๆแต่บาดเนี่ย อืมน้ำลายแตก อืม นัวคัก นัวคัก อืม
Want a treat? Lace salad. Lace, come with me.
แซ่บ อืม เป็นน่าเล่นกันอยู่นี่จ้ะ อืม คันเอาไปตำใส่พริกสดก็แซ่บ อืมก็มาใส่ฮัลโหล ตุ๊กตาน้อย ตุ๊กตาน้อย เอาก็โชว์หน้าหน้าน้องคารี่หน่อยสิ สวัสดีค่ะสวยๆ อืม อืม หมู หมูสวัสดีค่ะนะ ตุ๊กตาน้อย ตุ๊กตาน้อย ได้มาจากเมืองไทย หลักของนามา เราได้ของปลอมตั้งแต่ของแท้ ฝาแฝด ตอนแรกว่าสิเลี้ยงบ่ไหว สัญชาตญาณของความเป็นแม่ บ่ไหวก็ไหวคือเก่า ไม่ไหวก็ต้องไหว สิบอกว่าพอมันถึงเวลา บ่มีอิหยังเหนือ บ่มีอิหยัง อั่น อิหยังก่อความสามารถมนุษย์นะ เราทำได้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราอยากจะทำ ยกเว้นเราไม่อยากทำ เลยย่า say hello สิคะ คือ say hello เอามา say hello สิลูก บูบูมาโชว์สิ what you have
Coffee. Nugget.
หอมแม่ยัง หอม <laughs> Thank you, Daddy.
You're welcome. You're welcome.
แก้ว
Carly the bunny.
แซ่บหลาย
Baby Carly.
สามีก็เสิร์ฟแล้ว Friday afternoon
Carly, we want it.
พานั่งกินชีส
Yeah, yummy.
กับบิสกิต
Daddy
นั่งกินมะม่วง
the right thing for Carly.
กับแก้วปลาแดก ไม่อยากไหมจ๊ะ ของมันของอ้วน บิสกิตเจ้ากินหลายเจ้าก็อ้วนนะตุ้ย น้ำมัน ข้าวอบทั้งชีส
Mommy, you're funny.
เจ้าว่าหัวยัง
Mommy and Carly are funny. Can we play again?
Once we finish eating,
จังว่าสิไปแล้วจ้ะ
once everybody finishes eating, then we can play.
คันนางกินหลายกว่านี้
Just have a bit of a
มื้ออื่นนางคือสิไปกินของแซ่บเพราะว่านางเสียวแขว เค็ดแขว บ่เบิด
What's that black stuff going out from the candle?
หน่วย หนึ่งน่ะ ครึ่งกิโล สองหน่วยโลนางซื้อมา เจ้าคิดว่า
Is there more this way?
No,
สองหน่วยกิโลหนึ่ง
keep them like this way.
Yeah, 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 yeah.
น้ำดอกไม้
Okay.
มันจีนรู้ได้ไงวะ เขาปลูกอยู่ฟาร์มเขา
Polly said
ว่ามันน้ำดอกไม้นะมันเป็น มะม่วงของเมืองไทย เขามาปลูกได้จังไดก็งงคือกัน
Can you do that? Let's try.
อืม แซ่บ ใส่หัวหอมหลายๆ หัวหอมหลายๆมันค่อยหอม มันค่อยแบบว่า มันหวานนะ อืม
Take the
อืม นุ่มมาก
Or he's sneaking like
กุ้งแห้ง
what does he
อืม
No, I'm watching.
อืม กุ้งแห้งติดแข้ว อืม เปิดแล้วจ้ะพี่น้อง